ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบ
ได้ไหนทดลอง
มันไม่ได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยกระติกลงแม่น้ำเมยแล้วค่ะเว้ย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 
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะ วันนี้นะทุกคนก็ตื่นเต้นมาไป <coughs> ตื่นเต้นกับเราใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างนะคะ ก็คุณเดเด คุณเดเด อยู่ไหน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันใช่ไหมว่าเกียวจะทำคลิปอะไรนะคะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรหรอกคุณพ่อ ทำไม่ชอบทำไม่ชอบ ไอ้กติฉันไม่ชอบกติ
ชอบชอบ
ฉันก็ไม่ชอบ
เอาไปเลยไปเพื่อนเธอเอาไปสิ พอแล้วพอแล้วกระติกร้องไห้แล้วกระติกร้องไห้แล้วสงสาร
อย่ามายุ่งกับฉันอย่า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 มาทำกูพี่เดเอาออกไป อย่านะอย่านะอย่านะอย่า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 
สมมติ กระติกลุกขึ้นมาสู้
มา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  ทุกคนไม่ชอบกระติก เดี๋ยววันนี้ก็ทุกคนก็เห็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะปล่อยกระติกลงแม่น้ำเมยแล้วค่ะปล่อย กระติกกระติก เราทุกคนก็อย่าดราม่านะอันนี้ก็มันพังแล้วนะคะมันพังแล้วก็แม่
ใช่โอ้โหพังหมดเลยอ่ะเกียวดูสิ
เอ้ยฉันไม่จับกระติก
เออ
อย่ามายุ่งไม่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 อันนี้มันโผล่มาได้ไงนะ
ก็ได้เหมือนกัน เก็บทรงก่อนเก็บทรงเก็บทรงเก็บทรง
เกสโซ
อ่า <laughs> อย่าสิอย่าโฟกัส
เกส อ่ะทุกคนก็
เก็บทรง
คลิปก็แค่นี้แหละนะก็สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวคือช่วงนี้แบบ พี่เด็กอย่าเอามาใกล้ เอาไป
ซุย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  กุยว่าเลย
กระติก กระติก
ยังไม่ได้คุยว่าหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้คุยว่าหรอ ฟังให้กระติกรองเท้า
ไม่ใช่อีกครั้งกระติก
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะ
กระติกมันไม่ยอมรับกรรมอ่ะทุกคนกระติกมันมันไม่ยอมรับกรรมตอนนี้ระแวงกระติกแล้ว
อะไร
<laughs> มา อันนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนวันนี้นะคะก็ไม่มีคลิปอะไรมากเดี๋ยวเกียวจะไปเปิดกระติกลงแม่น้ำเมยเฉยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งเด็กแกล้งเอ๊ะแค่แค่เหรอแค่แค่
พี่เก มา
ชอชอโอจะแหละ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ชอ
โอ้
อ๋อจะแหละมาเป็นดอกชอโอจะแหละ ไอเอเอเหรอชอชอโอจะแหละ
เออเออ
ฮะ มามาเป็นเหรอมาเป็นเหรอน้องด้านหน้าหัว
ไม่ได้ โจ้ยจะแหละ
เออเออเออ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ย
กับกับหมอกับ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 
เธอได้ป่ะเธอได้เธอได้
เธอเดเธอเด
เธอได้ก่อนจะแหละ
เธอเดเธอเด
มาทาดิเคเคมาทาบ่ะ มาทาได้ป่ะ
กลอกลอก่อนจะแหละกลอกลอ
มอมอทุยทุยทุยหมอไหนจะแหละฮะเคเค
ทุย
ทุยหมอไหนจะแหละเคเคเออเคเค เคเค
ตรงเอ้ยโอ้และอาเทียมือละบาด
เอ๊ะ
แม่แม่อยู่
เว้ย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 อ่ะเล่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 อ่ะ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 
นี่ได้จิ
พี่เดียทำลงให้เด็กๆทำเด็กร้องไห้ พี่เดวันนี้จะทำอะไรอ่ะ
ไปเก็บกระติก
ไปไปไปเดี๋ยวเราจะ
ไปเก็บกระติก
ปล่อยกระติกลงสู่แม่น้ำเมยนะพาทุกคนไปเที่ยวแม่น้ำเมยด้วย
มา
ไปอ่ะทุกคน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เอ๊ะ
ทุกคนดูสิมีคนทำร้ายร่างกายเรา
คือทุกคน ไม่จะลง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  อ่ะทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรมากหรอกเกลก็พามาดูกระติกเฉยๆนะ
เว้ย ขอบ้าง
ให้ เอาไปเลย
อ่านมัสการนมัสการนมัสเก ใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ได้
ขอติดกระติกหน่อยนะ
เกือบโดนรถ ไปไปไปเดี๋ยวเกียวพาทุกคนไปเที่ยวแม่น้ำเมย
เฮ้ยเกลเกลเกลนั่งบนไหนอะ
กระติกอยู่ไหนอะ
เกลนั่งบนไหนอะ เฮ้ยกระติกอยู่นี่อยู่บนตูนเออ
อ๋ออยู่นี่ อยู่บนตึก
ทำกับกระติกแบบนี้ได้ไงฮะ
ไม่เขาไว้เข้าห้องน้ำไงฉี่ได้อะไรแบบนี้
เออแล้วก็ชีชี แล้วก็แหวกด้วยแหวก
เอ๊ะ
แหวกด้วย
ว่าแหวกไม่ได้พี่เดชไม่กางเกงในอยู่ข้างในนะ
อ๋อ
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาส่งกระติกลงแม่น้ำเมยอย่างสงบสติอารมณ์นะคะพี่เดโยนหน่อยสิพี่เด
มา เดี๋ยวพี่เดชจะเป็นคนขว้างนะ
ถือถืออันนี้ด้วย
เออถืออันนี้ด้วย
โยนให้ดีๆนะพี่เดนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะโยนกระติกลงน้ำแล้วนะทุกคน
เออ คุณพร้อมหรือยัง ฮะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เดี๋ยว เขาว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวมันน่าจะกระเพาะขึ้นมาเลยเนาะ
เออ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 
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาโยนกระติกลงน้ำเลยนะคะอะไร
ทุกคน
อะไร
ทำไมคุณมีความคิดแบบนี้คุณ
เอ้า
อะไรจะ
โยนกระติกไม่เผื่อแบบว่ามีปลาตัวใหญ่ขึ้นมาไงแบบเรา
จะโยนแล้วนะจะโยนแล้วนะ
เออเราแบบ
อย่าให้กระติกรู้ตัวนะ
เออ
ให้กระติกรู้ตัวนับด้วยดินับด้วย
เนื้อซอซ่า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 เว้ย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 พี่เดเว้ยอย่าทุบเลย
ขออีกที
เอเวเลเลบอยโย
หมอโยหมอโยเล่เล
บอยโยบอยโยเลเล
่
อาโคเปพี่เดเอาโคเปพี่เดเอาโคเปสิ
อะโคเปะอะโคเปะทำไมกระติกมันไม่จมอ่ะฮะทำไมมันไม่จมอ่ะ
อันนี้อากาศเดี๋ยวมันจะเป็น
ถึงว่าล้อม
ภาระกับสิ่งแวดล้อม มันไม่เอ๊ะกระติกโดนรองเท้าไม่ได้นะ พี่เด อีแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดอีกทีนึง ไม่ต้องมัดละอีมันโยนได้ละอีโยนโยนไปโยนไป เวลาเนี่ย ทุกคน มาพักเตอรอพี่เดว่ามาจะเล่
พอ
บอก
บอกให้จับแน่นๆอ่ะก็ไม่จับแน่นๆ
เดี๋ยวมันก็ไปตรงนู้นคุณโบเพราะว่าน้ำมันวนลงมาทางนี้เชื่อฉันสิ
คุณ ทำไมพวกคุณดูเป็นห่วงกระติกกันจังเลยอ่ะฮะ
เออไม่เราลากธรรมชาติ
อ๋อรัก
เราไม่ใช่ใช่ถ้าถ้าแบบถ้าแบบมันมันไม่เป็นอะไรต่อธรรมชาตินะเราก็จะปล่อยไว้งั้นแหละปล่อยถ้ามันจมได้ให้มันจมเลยนะคะเฮ้ยชูเลย
อ่าอ่า เรียกกู้ภัยในน้ำมาสิ
กูไปเดี๋ยวนะมันเป็นยังไงพี่เด
เรียกกู้ภัยในน้ำมาสิ ให้กู้ภัยที่อยู่ในน้ำขึ้นมาดิ เรียกกู้ภัยเลย
ไว้ไว้อีกละเตอีกละเต
เรียกกู้ภัยสิ
เอาเอาไม่นะไม่ก็ไม่ก็กติ กติอย่าพูดไปสิ
อืม ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไม่ work ไม่ work
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้
คุณ คุณคิดยังไงคะตอนกระติกลงน้ำค่ะ
เนี่ย คือแบบตกใจมาก
อ่าค่ะ
คือ <laughs> คือเกียวพยายามช่วยสุดฝีมือแล้วนะคะแต่ว่าก็แบบมันเสียตังค์ไงคะเกียวก็เลยแบบ คือมันเสียตังค์ไงคะเกียวก็เลยต้องเก็บไปคืนแม่ต่อนะคะถ้าไม่เสียตังค์เกียวก็น่าจะปล่อยลงน้ำนะคะเกียวไม่ยอมให้มันเสียตังค์แบบนี้หรอกเกียวก็รักนะคะกระติก
ทำไมเกียวถึงเนี่ยดูเป็นห่วงกระติกมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีกระติกนะคะเกียวก็จะรายได้หายเลยก็มันจะทำไรสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเกียวก็
ใช่เราก็จะไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใส่เนาะเออ
ใช่ใช่มันก็เป็นภาระต่อเกียวนะคะเกียวก็จะขัดอะไรไป
เออ อืม ร้องไห้ร้องไห้
ทำไมเราจะไม่จะเดิมก็นั่นแหละนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะเกียว ก็ช่วยแบบสุดฝีมือแล้วนะคะแบบมันแบบที่นี่ไม่มีคนเลย
ร้องไห้
เนี่ย
อืม
เมื่อกี้เรากระตือรือร้น
ดูอันนี้ <laughs> ดู
อ๋อ
อ่ะ
ทำไมต้องดูหน้าพี่เด
เออ
ก็ เกียวไม่ได้อะไรนะทุกคน ไม่ได้อะไรเลยจริงๆทุกคนอย่าดราม่าเกียวเกียวทำเล่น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 นะคะอย่าดราม่าเกียวเกียวขอร้อง
ใช่ไม่ได้อะไร
มันเป็นยังไงอะทุกคนมัน
อุ้ยจักกันแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้
ก็ทุกคนเดี๋ยวเราเอากระติกกลับไปทิ้งที่ถังขยะดีกว่า พี่เดอ่ะ
ทำไมคุณทำกับกระติกได้ลงคอ
อ่ะทุกคนก็แบบอย่าดราม่าเกียวนะแค่นี้แหละแล้วมีเรือด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือกันเนาะแล้วก็เกียวก็ปวดฉี่ใช่ปะ ไปฉี่บน <laughs> ไปไปฉี่บนเรือ
เกียวเป็นเมน เออเป็นเมนไม่กล้าฉี่
บ่หรอ
เนี่ยเดี๋ยวคนจะเห็นเยอะแยะเลย
เอาเป็นเมนทำไมไม่กล้าฉี่ล่ะ
เออ
ไม่มีคนเขาบอกว่าอะไรนะ อันนี้ได้นะ
พี่เดย์
ที่ฉี่ท้ายเรือได้นะ
ถ้าเกียวฉี่นะเกียวต้องแหวกแบบนี้ เกียวต้องแหวกจีแบบนี้เลยนะทุกคน
เว้ย
แล้วก็
คือมันไม่ได้อ่ะทุกคนมันไม่ได้
งั้นพี่เดย์ลองลองลองไปลองดูไหม
พูดรุ่นเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปส่งกระติกกลับไปที่ของกระติกนะคะ
น่าปวดใจอุ่น
ทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำเมยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปที่ท่าเรือพี่เดย์ไปเดี๋ยวทุกคนเกียวพามาดูท่าเรือนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็แบบ
ท่าเรือ
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะนู่นนู่น
โอ้ลืม เกียวเกียวมาอยู่ทำไมที่นี่อ่ะ
ปวดฉี่
ปวดฉี่เหรอจะฉี่เหรอ
จ่าหน่อย
อะไรอ๋อให้ให้อยู่แบบไหน
จ่าหน่อย เออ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 เอาค่ะ แป๊บนึงนะขอแบบแป๊บนึง พี่เด
ต้องจับสองข้างดิไม่
คือทุกคนมันคืออันนี้เกียวไม่ได้ตลกนะคือมันจริงๆอ่ะขนาดเกียวเป็นแค่คนธรรมดาเกียวแบบยังไม่กล้าแบบ
ใช่
มานั่งแหวกอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องอันนี้
อืม ถึงแม้ นี่นี่นี่แล้วก็จับขาจับขานิดนึง
นี่นะ
นิดนึงเออแล้วก็
จากขาจากขาแล้วก็แหวกแล้ว
เออจะไว้ยังไงล่ะเนี่ย
มันไม่ได้นะทุกคนคือแบบมัน
เออ คือขนาดเราเป็นคนธรรมดาเราก็ไม่กล้าฉี่นะเนี่ยแถวน้ำเมยแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนนะเราก็ไม่กล้าฉี่อะถ้าเป็นเราเอาจริงถึงแม้จะเป็นตอนดึกก็เหอะ
เออเออ ใช่ มัน เออขนาดมีคนด้วยอะเนาะมีคนด้วยอะใครจะไปกล้าฉี่แล้วทุกคนมันแบบไปเลยอะไปเลยไม่ไหวไม่ไหวพี่เด็ก
อืม ใช่ ไหนทดลอง
มันไม่ได้อ่ะทุกคน จะให้เป็นแบบนี้มันไม่ได้
จับขา ไม่มือเนี่ยมีคนพยุงไว้อยู่ไงต้องจับขาเออแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์
เอามี ฮะ เออจริงเหรอเออ
อะไรเล่นโทรศัพท์เออเอ้ย
เอ๊ะ อ๋ออ๋อเขาต้องสะบัดมือแน่ๆเลยพี่เดเขาเขาต้องแบบสะบัด
เนี่ยเห็นไหม เออ แบบนี้ปะ
ไม่ใช่ละอันนี้
ไม่ใช่อะไร
เขา ทุกคนดูก็รู้นะ
อยู่ไม่ต้องเลย
ก็
มากินผักดีกว่า
เออนี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องกันเลยนะคะก็ที่นี่ก็เขาจะปลูกผักอะไรด้วยนะคะนี่มาขโมยได้นะทุกคน นี่นี่นี่เขาจะปลูกอันนั้นอะไรนะพี่เด็กคณะ
เอออันนี้เหรอ
อันนี้
อืม
กระหล่ำปลี
ใช่ซะที่ไหนอันนี้คะน้า
กระหล่ำ
อันนี้เขาเรียกคะน้าเกียวเธออย่าเถียงอะดิ
เอ้าเหรอ คณะอันนี้พี่เด
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นกะหล่ำ
เออ หาว่า
เออ
อีดูอันนี้สิ
มีต้นอันนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
ไหวไหวไหวดิไม่เคยเห็น
อ๋อ
ไหวดิ
ที่เขาอะไรนะเอากับยำอ่ะ
เอากับยับ
<laughs> ที่เขาเอาใส่กับยำอ่ะก็เดี๋ยวเราจะพากระติกไปที่ที่ของกระติกเลยนะคะพร้อมไปแล้วยังทุกคน ก็เนี่ยอย่าดราม่าเกียวนะทุกคนคือเกียวแค่มาทำให้ทุกคนดูว่ามัน มันไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะขนาดเกียวนั่งเมื่อกี้อ่ะเขาแบบยังไม่ได้เร่งเรืออะไรเลยมันแบบมันอาจจะไม่ใช่เรือเหมือนของพี่
อันนี้คือเราไม่ได้ล้อเลียนนะเราแค่แบบลองมาทำดูแล้วก็ว่าแบบอืม
พี่ ใช่ใช่ ลองมาทำดูมันทำได้จริงหรือเปล่ามันไม่จริงทุกคนมันไม่ได้มันขนาดในห้องน้ำมันยังไม่ถนัดเลยนะทุกคนพูดแค่นี้เลยอันนี้คือ
ในห้องน้ำนี่ปกติเกลนั่งฉี่ยังไงนะไหนจัดที่ไหนคุณ
อย่างนี้เกียวจีแบบนี้จริงๆทุกคน อ่ะโอเคนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปส่งกระติกไปที่ที่ของกระติกแล้วนะคะ ไป อ่ะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่กองขยะแล้วนะคะมาพี่เดเราจะมาส่งกระติกกลับไปอย่างสงบสติอารมณ์นะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ที่มันที่ทิ้งขยะนะคะทุกคน
ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่ามันสวยมากดูวิวบรรยากาศทุกคน
ใช่
คือแบบ ดี
ใช่
เดี๋ยวเราจะส่งกระติกกลับเลยพี่เดนี่
ใช่
หนึ่งสองสามทุกคน
เอ้
เออเออเออ
โอเคอยู่ตรงนั้นแหละโอเคดีมาก
อันนี้ก็เป็นแค่คลิปอืมทุกคนก็อยากทำใช่ไหมล่ะทุกคนก็อยากให้เกียวทำนั่นแหละ <laughs> เกียวเกียวก็รู้นะคะก็
ใช่ ขนาดพี่เดย์อยากให้เกียวทำเลย
อุ้ยพี่เดย์เนี่ยตัวเสริมเลยนะคะก็อย่าด่าเกียวเลยนะทุกคนเกียวก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะเกียวดูข่าวนี้ทีไรนี่เกียวไม่ไหวจริงๆแบบ
อยาก คือแบบ
อยากตบหน้าตัวเองอะ
ทุกคน เว้ย
อ๋อไม่ใช่อยากตบ
ทุกคน ไม่ใช่คือแบบเอาจริงๆอ่ะรู้สึกสงสารพี่เบิร์นมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าแบบต่อจากเนี้ยพี่เขาจะอยู่ยังไงเนาะเพราะว่าดูสิเส้นทางความรักของพี่เขาอ่ะกว่าจะได้คบกันอ่ะคือแบบมันหลายปีมากเลยนะทุกคน
อืม
พี่เดย์ก็ร้องไห้ไปหลายคลิปแล้วนะ
ใช่ทุกคนอ่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกก็อยากคอมเมนต์อะไรเยอะแยะนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่โมแล้วก็พี่เบิร์ดด้วยนะคะก็เราจะต้องหาคนทำผิดให้ถึงที่สุดไป
ไปไปไปช่วยกันหาปะ